พบกับผมนะครับต๋องฟอร์ดปทุมครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับเมืองทองนะครับอยู่ที่ เชลเลนเจอร์นะครับเมืองทองธานี วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เปิดงานวันที่ 22 มีนานะครับงานมอเตอร์โชว์มีวันที่ 22 ถึงวันที่ 3 เมษายนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยตัวไฮไลท์ที่มาตอนนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Ranger Raptor นะครับเปิดตัวใหม่เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ 2.0 ลิตร Bi-Turbo เดี๋ยวผมพามาชมเลยครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แตกต่างจากรุ่นที่แล้วก็คือในเรื่องของเครื่องนะครับ เครื่องตัวที่แล้วก็จะเป็นเครื่อง V6 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตร Bi-Turbo ไฟด้านหน้ายังเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัว Matrix LED นะครับ ด้านหน้าเหมือนเดิม ล้อนะครับ ล้อแม็กยางนะฮะ ถ้าเป็นช่วงล่างก็จะเปลี่ยนในเรื่องของโช้คนะครับ เป็นโช้คฟ็อกเหมือนเดิมครับ แต่ตัวนี้จะไม่เป็นตัวไร้วาล์วแล้วก็ไม่สามารถปรับตัวโหมดโช้คแบบสปอร์ตได้ ในส่วนข้างในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเร็วเนาะเพราะว่าตอนนี้ พิตตี้เขาจะ มอเตอร์โชว์จะขึ้นโพลแล้วนะฮะ ก็คืออย่างข้างในนะครับ เหมือนตัวรุ่นพี่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของโหมดพวงมาลัยสปอร์ตปรับไม่ได้แล้วก็โหมดเรื่องท่อเสียงนะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ10 speed e-shifter เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ จะขึ้นไลท์แล้วครับ เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวพาไปรอบคันเลยครับข้างหลังเนาะถ้าเป็นข้างหลังตัวนี้ก็จะมีตัว เพิ่มเข้ามานะครับ ตัวเป็นตัวลิตนะครับ นี่ ตัวนี้มาจากโรงงานลูกค้าเลือกใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ LED มาพร้อม blind spot เหมือนเดิม กล้องถอย มีถอยจอดเข้าซองนะครับ ถอยเทียบขนานมีเหมือนเดิมนะครับ ราคาค่าตัวนะครับเดี๋ยวพาไปเร็วเลย ราคาค่าตัวของเขาตอนนี้มาอยู่ที่ 1,779,000 บาทนะครับ แบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมตัวรุ่นถัดไปนะครับ เป็นตัวรุ่น Stormtrak แล้วก็ Wildtrak Raptor นะครับ เดี๋ยวกล้องพาไป แผ่นไปดูหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะนี่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องลงไปก่อนแล้วครับ ต่อมานะครับมาดูรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวปีนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Everest Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเหลือง ถ้ารุ่นนี้จะเป็นตัวรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เครื่องของเขาจะเป็นเครื่องดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเอกลักษณ์ก็คือเป็นตัว ชุดแต่งเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ล้อก็เป็นตัวล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ ล้อแม็กกู๊ดเยียยางกู๊ดเยียนะครับ เครื่อง 2.0 ลิตร Bi-Turbo ตัว signature ของเขาอย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งเหมือน Wildtrak ตอบโจทย์สายแคมปิ้งสายปั่นจักรยานนะครับ พวกเรือพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ น่ามาดูด้านในนิดนึงนะครับ เนี่ยด้านในของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวe-shifter นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 10 speed หน้าจอกลาง 12 นิ้ว นะครับ หน้าจอคนขับ 12 นิ้วเป็น push start พวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็เบาะของเขานะครับ เบาะหนังดูไฮไลท์นะครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีเหลืองเป็น Wildtrak นะครับผม นี่ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลัง ก็คือรูปลักษณ์ นะครับง่ายๆเลยข้างในก็คล้ายๆเหมือนตัว Wildtrak ทั่วไปเหมือนตัว Everest ทั่วไปนะครับแต่ว่าจะได้เป็นตัวชุดตกแต่งเหมือนตัว Wildtrak นะครับ ก็มี moonroof sunroof มาเหมือนเดิมนะครับข้างบนครับ นี่ ชุดแต่งพวกนี้ก็มาจากโรงงานเลยนะครับตัวโทนสีคิ้วนะครับ มาพามาดูด้านหลังต่อนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้ไฟท้ายของเขานะครับเป็นตัวไฟท้าย signature เหมือนตัว Everest ทั่วไปนะครับอย่างที่ผมแจ้งตัวนี้ก็คือเป็นตัวขับ4นะครับ ขับ4แต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ Everest แล้วครับตัวนี้จะเป็นตัวคำว่า Wildtrak นะครับสปอยเลอร์มาพร้อมไฟเบรกตัวที่3ปัดน้ำฝนเหมือนเดิมนะครับ กล้องนะครับมองท้าย กล้องถอยหลังแล้วก็ตัวกล้องรอบคัน360องศานะครับตัวนี้ก็มี ผมแจ้งถ้าลูกค้า นะครับท่านใดสนใจแนวทางการแต่งวันนี้สามารถติดต่อได้เลยครับต๋องฟอร์ดปทุมครับเดี๋ยวผมพาไปเร็วหน่อยครับวันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกนะครับทางพิตตี้เขากำลัง ขึ้นมาโฟนนะครับเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับเป็นตัว Everest Wildtrak นะครับสวัสดีครับ